สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ เช้านี้นะคะ เช้านี้ภารกิจวันนี้นะคะ นี้ก็จะมาถางหญ้านะคะ รอบบริเวณบ้านนะคะ หลังจากที่ทำกับข้าวให้ยายไปวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ลูกสาวไม่ได้ไปโรงเรียนหยุดชดเชยนะคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีนะ ค่ะ ก็เลยหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ลูกสาววันนี้ นี่ก็หลังจากที่ เอาหญ้าสวนกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ออกไปดูนาแล้วก็ภารกิจนะคะ ก็ เอาหญ้ารอบบ้านนะคะ หญ้ารกมากค่ะรอบบ้าน ฝนมาเพิ่งเคยเอาครั้งหนึ่งจะใช้เกี่ยวทางไปรอบนึงแล้วนะคะ ทีนี้หญ้ามันรกมากเลยนี่ก็ใช้จอบนะคะ ถากเอาแล้วก็เสียมนะคะ เพราะว่าถ้าเอาเกี่ยวเกี่ยวเหมือนแต่ก่อนมันก็ขึ้นไวนะคะ ก็เลยเอาจอบมา ถางนะคะ ก็เอาเสียมมา ค่ะ ลองดูนะคะ ก็วันว่างๆนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ วันนี้ ค่ะภารกิจ วันนี้ก็คือทาง ทางหญ้านะคะ ตอนบ่ายก็จะไปเป็นแม่ค้านะคะ วันนี้มีตลาดนัดด้วยนะคะ ที่ศาลากลางบ้านนะคะ พ่อค้ามาขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ ตอนแรกนี้ว่าจะไลฟ์สดก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ เพราะว่า พ่อค้าเปิดเพลงนะคะ นี่ก็เลยถ่ายคลิปเอานะคะ มาให้ชมนะคะ ภารกิจวันนี้นะคะ ตอนเช้า ก็ถางหญ้ารอบบ้านนะคะ บ้านยายนะคะ หญ้าเยอะมากเลยนะคะ มันจะเป็นคลองตรงนี้เนาะ น้ำไหลมาพอดี จะถางยากหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะไม่เท่าไหร่ได้ ก็ไม่นั่นเท่าไหร่นะคะเนาะ ก็ประมาณนี้ ได้เท่าไหร่ก็เอา ค่ะ เหนื่อยก็พักนะคะ ว่าจะเอาให้เสร็จนะคะ ตรงนี้วันนี้ ก็ไม่เยอะนะคะ แต่หญ้ามันหนามากเลย ดู ดึงไม่ขาดเลยค่ะ หญ้ามันเป็นแผ่นหนามาก เพราะว่าฝุ่นนะคะ เพราะว่าฝุ่นนะคะ ฝุ่นมันรวมตรงนี้นะคะเนาะ หญ้าก็เลยสวยงาม ก็ทำไปทีละเล็กละน้อยนะคะ แต่คาดว่าจะให้เสร็จนะคะ วันนี้ ให้เสร็จก่อนค่ำ ภารกิจนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้นยูคานะคะ ให้นาเขาตัดขายไปแล้ว แต่นี่ยังไม่ได้ไปซ่อมเลยค่ะ ก็ทำตรงนี้ก่อนนะคะ วันไหนว่างค่อยไป ทำวันละเล็กละน้อยนะคะ ตื่นมาภารกิจแต่ละวันนะคะ วันนี้ต้องเอาให้เสร็จนะคะ มานะคะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้นิดด้วยนะคะ ถางหญ้ารอบบ้านนะคะ วันนี้ ค่ะ ฟังเพลงไปด้วยนะคะ มันเป็นคลองนะคะ ตรงนี้หญ้ามันก็เลยสวยมาก น้ำไหลฝุ่นมามารวมกันตรงนี้มันก็เลยสวย ก็จะเอายากหน่อย ก็เหลือไม่เยอะนะคะ นี่ก็ทำตั้งแต่เช้าแล้วคาดว่าจะให้เสร็จนะคะ หน้าบ้านนะ แต่ซ่อมต้นยูคาสงสัยจะได้จ้างนะคะ จ้างเพื่อนไป แต่ดูก่อนนะคะ ให้นิดเอาหญ้ารอบบ้านเสร็จก่อน ว่าจะเอายังไงนะคะเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปทำงานนะคะ นี่ฝนลงนะคะ ไม่ได้ไปทำงาน ก็เลย มาเอาหญ้ารอบบ้านนะคะ ช่วงหน้าฝนนี่ไม่มีงานหรอกค่ะ ไม่ค่อยมีงานนะคะ ไม่มีเลย งาน งานดินนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ไม่ค่อยมีนะคะ ก็ถ้าจะมีก็ขุดสระนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะ ขุดสระ นี่ก็ บางวันก็ไปรับจ้างดำนานะคะ ครึ่งวัน ครึ่งวันประมาณสองร้อยนะคะ งานเสริมนะคะ แล้วก็ไปขายของบ้างนะตอนเย็นนะคะ ขายสบู่นะคะ ขายสบู่ พอได้กำไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้า ถากเสร็จแล้วก็นี่ก็จะเอาไปโปะไปไปไว้นี่ค่ะ ไปใส่ต้นไม้นะคะ ฝั่งโน้นจะมีต้นมะนาวนะ ใส่ต้นมะนาว ก็เพื่อจะเสร็จนะคะ ก็เหงื่อออกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถางหญ้า นี่ก็จะเอาไปคลุมต้นมะนาวกับต้นมะละกอนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่นะคะ นี่ก็ตัดคลิปมาให้ชม ใช้เวลา นี่ทำตั้งแต่หกโมงนะคะ หกโมงเช้า เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง ค่ะ สามสี่ชั่วโมงก็พักไว้ด้วยนะคะ ไม่ได้ทำตลอด เหนื่อยก็พักค่ะ ก็ประมาณเที่ยงนะคะ เสร็จ เกือบเที่ยงค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็เอาหน้าบ้านเสร็จแล้วนะคะ หน้าบ้านกับรอบๆ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ วันหลังค่อยเอาใหม่นะคะ เพราะว่าตอนพักเที่ยงแล้วก็ทานข้าว ก็จะตอนบ่ายก็จะไปเป็นแม่ค้านะคะ ช่วงบ่ายค่ะ นี่ก็จะไปเป็นแม่ค้ารอบๆหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ รอบๆหมู่บ้านแล้วก็ในตำบลบัวแก้วเลยนะคะ บ้านว่าน บ้านว่านท่างามนะคะ บ้านว่านหมู่ห้านะคะ ใกล้ๆนี่เองนะคะ ไม่ไกลนะคะ ท่างาม หนองลำพุก คำบูทองค่ะ ค่ะ นี่ก็จะไปเป็นแม่ค้าแถวนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเอาคลุมนะคะ เอามาคลุมต้นมะนาวนะคะ ต้นมะนาวข้างบ้านนี้นะคะ ดกมากเลยนะคะ นี่ค่ะต้นมะนาวดกมากค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ช่องนิตยา ชาแนลบ้านสอ สวัสดีค่ะ